สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ Toyota Camry Hybrid ปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะทุกคนสภาพนี่เนียบมาก ตอนแรกราคาไม่ใช่อย่างนี้ ราคา สอง นิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ แสนกว่า นะครับ เพราะพี่พันธ์เขามองว่า สอง สองขึ้นไปนี่แพงไป เรามาดูกันนะ กระจังหน้าเงาวิ้ง ไฟหน้าใสกิ้ง แล้วก็ไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ้งเหมือนกันนะครับ สภาพเนี่ยเป๊ะมากนะ แล้วก็สตาร์ทเนี่ยติดชึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตรงนี้กันนะครับ อันนี้เป็นช่องไฟนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะฮะ แล้วก็ล้อแม็กนะ ทุกอย่างเนี่ยพอดีกันเลยนะครับ โลโก้อยู่ครบ โลโก้ไฮบริดอยู่ครบ แล้วก็ ไฟมุมนะฮะ ไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกลายงาด้วย แล้วก็โครเมียมมือจับอยู่ครบหมดเลย เงาวิ้งมาก แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สองชิ้นเนี่ย กาบข้างเนี่ยไม่มีหักครึ่งนะฮะ สีรถเนี่ย นวลมากนะ มุก นวลมาก สีรถนวล แล้วก็โป่งเนี่ย รายละเอียดต่างๆ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ไม่มีเบียดเลย แสดงถึงความไม่มีชนมา ช่องไฟตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ รถไม่มีเบียดนะฮะ แล้วรถแค่แสนกว่าบาท มันเป็นอะไรที่ผมอยากให้ทุกคน มาเลือกดูเอานะครับ แล้วก็อะไหล่ แล้วก็พูดจากปากเลยแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยราคาถูกกว่าเมื่อก่อนมาก คุณก็รู้ว่าผมไม่ค่อยโอเคกับไฮบริดเท่าไหร่ แต่พอมาถึงจุดที่รถไฟฟ้ามาแล้วก็ รถไฮบริดหลายๆรุ่นเนี่ย นะครับ มีรุ่นใหม่มากขึ้น รุ่นเก่าพวกนี้ เราสามารถหาอะไหล่หรือแบตราคาที่ไม่แรงได้เลยนะ เรามาดูกันต่อ เรามาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายที่สวยมาก สีฟ้าน้ำทะเลเลยใสกิ้งนะครับ โลโก้ไฮบริด โลโก้โตโยต้า โลโก้แคมรี่อยู่ครบ ไฟทับทิมด้านล่างอยู่ครบนะครับ พวกรอยขนแมวอะไรแบบนี้นะฮะ เราไม่ทำให้นะครับ เพราะมันธรรมชาติ แต่ถ้าคุณบอกอยากจะทำให้ขออยากจะให้ทำใช่ไหม เอาจัดไฟแนนซ์ผ่านก่อนวันนัดวันรับรถแล้ว เดี๋ยวเราจะดูให้ เพราะเราอยากให้ลูกค้าท่านอื่นได้เห็นก่อนนะครับ มาดูอีกด้าน ทรงสวยท้ายไม่มีห้อยนะ กาบอยู่ครบหมดเลยทั้งสองชิ้น โลโก้ไฮบริดก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ กระจกมองข้างไม่มีแตกลายงาเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราดูด้านในกัน ทำไมผมไม่ค่อยชอบวันอาทิตย์เลยอ่ะเดี๋ยวนี้
สนุกดีไม่ใช่เหรอคะ
ไม่รู้ คือมันไม่สนุกมาสองอาทิตย์แล้วอะครับ จริงๆนะ เนี่ย
แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสนุก
ผมรู้สึกอึดอัด เก่งมาก ทุกคนตอนนี้แม่งบ้าอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี นะครับ ก็ มาดูคอนโซลหน้ากัน ปกติเนี่ย Camry เนี่ย มันจะเหนียวเหนียวนะฮะคอนโซลหน้าเนี่ยจะเปื่อยยุ่ยไม่ว่าคุณจะรักษาแค่ไหน แต่อันนี้ยังใหม่กิฟอยู่เลยนะใช้ได้อีกสิบปีนะครับกดไปดูแล้วเนี่ยกดแล้วเนี่ยรอยไม่มีเลยแล้วจับไปเลยหนังยังไม่หลุดลอกออกมาเลยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักสักช่องเดียวนะมาอย่างนี้จากลูกค้าเลยจอเปลี่ยนมาให้ใหม่ ตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะอยู่ครบเป๊ะอยู่ครบเป๊ะลายไม้ฉ่ำบะมุกฉ่ำมากนะครับลายไม้ดูดีม่านหลังมีให้ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยแล้วสภาพเนี่ยสะอาดมากไม่มีคราบชาฝังอยู่ด้านในเลยนะน้องมุก แล้วก็เลื่อนตรงเนี้ยเพื่อสามารถแบบเท้าแขนได้สบายขึ้นถ้าอย่างเงี้ยไม่สบายอย่างเงี้ยสบายนะครับ มาดูเบาะกันเบาะคนนั่งข้างดูดิปีกไม่มีล้มไม่พอเป็นปรับไฟฟ้าปะ
ปรับไฟฟ้า
สภาพดีมาก เนี่ย ปกติปกติปกติไม่จำเป็นว่ารถปีลึก จะต้องใช้งานไม่ได้ใช่ไหมที่อื่นเป็นยังไงผมไม่รู้แต่ผมก็ยังยังรู้สึกว่าที่อื่นเขาก็ไม่ได้ต่างจากเราแล้วเขาก็รักษารถพยายามแข่งขันกันให้รถเราดีที่สุดผมก็เหมือนกันปีกไม่มีล้มพลาสติกไม่มีแตกหัก มุกดูโชว์แผงประตูหน่อยน้อง ลายไม้ฉ่ำพลาสติกไม่มีแตกหัก โครเมียมเงาวิ้งมือจับไม่มีลอกเลยลำโพงไม่มีทะลุหนังไม่มีขาดเลยแม่งเอ้ยบ้าชิบหายมาดูกันต่อนี่เปิดไฟติดเปิดไฟติดนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้เมื่อกี้มันติดแต่เมื่อกี้มันดับไปนะเห็นปะกระจกไม่มีแตกฝายังอยู่ครบไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ล้อเล่นยังไม่สุดท้ายที่ใส่แว่นเนี่ยไม่รู้มุกเคยเจอประสบการณ์เปล่าที่จับไปแล้วหนังดำๆจะลอกออกมาอันนี้ไม่มีลอกนะอันนี้ไฟแต่งมามันจะทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นประมาณร้อยแรงม้าถ้าเกิดเปลี่ยนไฟเนี่ยใช่เพิ่มขึ้นอีกร้อยหนึ่งล้อเล่นนะครับก็แค่แต่งให้มันสวยงามไปเฉยๆไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะจับ policy ใช่ political ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยมุกพี่ว่าเพจเพจเราน่าจะปิวอะน้องอันนี้ก็คือเป็นคู่มือโตโยต้านะครับอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สะอาดหมดเลยพลาสติกไม่มีแตกหักอันนี้ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เปิดท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มาดูแผงประตูกันปกติจะมีแต่คนให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันดูมันดูทะเยอทะยานดีมันดูน่าหมั่นไส้ดีอะนะครับผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับแผงประตูหนังไม่มีลอกอันนี้ใหม่กิฟสภาพดีลายไม้ฉ่ำลำโพงไม่ทะลุริ้วรอยขีดข่วนไม่มีเลยแล้วสุดท้ายมาจบด้วยแล้ววะเบาะคนขับสภาพดี พี่มาติดใจไฮบริดตอนไหนบ้างน้องมุก ตอนที่เราย้าย Camry ดำไฮบริดของพี่วินไปฝั่งนู้นอะแล้วพี่ขับไปคันแรกอะ ที่หลังหลังงานงานเสร็จอะแล้วเราย้ายรถกลับอะ ผมรู้สึกว่ามันนิ่งมากเงียบมากเร็วดีนะครับ โอเค มาต่อกัน เบาะไม่มีขาดสักนิดเดียว เฮ้ย แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับทุกคน ทุกคนดูสิ เคยได้ยินพวกเน็ตไอดอลพูดปะ TikTok ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา เรารู้สึกไงบ้าง ได้ยินแบบนี้อยากซื้อของขึ้น คิดสภาพหน้าผมพูดว่าทุกคน วันนี้อยู่กับดอสนะคะ ที่เต็นท์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะตัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวน ผ่อน สี่พันสามร้อยสามสิบสอง บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ แล้วก็เครื่อง สองจุดสี่ ย้ำอีกครั้งเผื่อใครไม่ชอบ ผมไม่อยากจะหลอกพวกคุณมา นี่คือไฮบริด นะครับ มุกเข้าใจใช่ปะไฮบริดไม่ใช่ตัวธรรมดา ถ้าใครไม่โอเค ต่อให้ฟังผมแล้วคุณยังไม่โอเคเนี่ย ช่างหัวแม่งไม่ต้องมาเอา รอ Camry ตัวอื่น แต่ถ้าใครโอเคแล้วกับไฮบริดหรือชอบอยู่แล้ว คุณต้องมาเอาคันนี้ คันต่อไปเนี่ยที่พี่พันธุ์ซื้อมาเนี่ยผมต้องสแกนก่อนแต่คันนี้ผมสแกนแล้ว แล้วผมโคตรมั่นใจ ยิ่งราคาแบตราคาอะไหล่ตอนนี้สบายมากหาง่ายมากนะครับ ก็จัดแม่งเต็มที่เลยนะ แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาเท่ากับ สมัยก่อนที่เราขาย Camry โฉมผู้นำเลยนะตู ว้าว โอ้โห โมนาลิซาชัด
เป็นอะไร
ๆฮะ คืออะไรวะ เราหัวเราะอะไร ฮะ เราตลกอะไรนักหนา
อ่าแต่ว่า
มันดูดีไง หลังให้ ว้าว ที่ผมไม่อยากให้คุณมองข้ามนะครับ ดูดิ สะอาด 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 ฝายังอยู่เลยน้องมุก นี่ แล้วที่พี่ชอบว่าอะไร พลาสติกเนี่ย ที่ล็อกของต่างๆ อยู่ครบหมดเลยมุกเห็นปะ ยางเห็นปะครบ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 หมดเลย มุกพี่จะสอนแล้วเว้ย ห้ามบอกพี่พันธุ์นะเว้ย นี่เป็นความลับสุดยอด พี่ไม่เคยสอนใครมาก่อน
คลิปนี้ใครตัด
คลิปนี้เหรอ พี่ตัดไง ห้ามบอกพี่พันธุ์นะเว้ย นี่คือความลับแบบโคตรลับเลย คือถ้าสีแบบเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเราตีเป็น รอยอาร์คแบบไม้กวาดได้
อืม
ถ้าอันเนี้ยไม่ใช่สีแบบเนี้ย แสดงว่ารถพ่นสีมาหรือรถต้องมีอะไรมาสักอย่าง แต่ถ้าอันเนี้ยคือเดิมๆแบบเนี้ย เดิมหมดเลย ต้องเป็นสีเหลืองๆขาวๆแบบนี้ นวลๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นสีนี้เมื่อไหร่ เราต้องรู้แล้วว่าพ่นมานะครับ จะต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยรอยอาร์คทุกอย่างครบเป๊ะหมดนะ ดูตรงนี้ก็ได้ รอยอาร์ค ตรงนี้ก็ได้เม็ดอาร์คจำไว้นะมุกอันนี้คือเม็ดอาร์ค ถ้าตรงเนี้ยไม่เป็นแบบนี้แม่งโดนชนมานะครับนี่คือคลิปการสอนนะแล้วก็ คุณลองมาจับเราลองลูบดู รู้สึกว่ามันเป็นไงมันไม่มันใช่ปะไม่เงานี่คือรถที่ไม่เคยทำสีมาก่อนต้องเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็ไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับเห็นปะแล้วทุกอย่างเราไม่ได้ลงน้ำยานะนะ เม็ดอาร์ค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 เม็ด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  สอนจนไม่รู้จะสอนยังไงแล้วทุกคนก็เหมือนกันที่ดูจำไว้ทุกคนมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมาซื้อรถจากพี่เข้าใจว่าไอ้น้อง แต่ว่าเด็กๆครับ ถ้าคุณไปดูรถที่ไหนเนี่ย น้อยเต็นท์ที่จะซื้อรถชนมาขายคุณแล้วผมก็อยากให้พวกคุณดูและจำไว้นะครับ คุณอาจจะไม่ได้เป็นลูกค้าผม แต่คุณก็เป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ลึกซึ้งของผมแล้วกันประมาณนี้จบแล้ว นะก็ สนใจนะครับโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K K ยี่สิบ เอ ใช่ไหม K อมรรัตน์ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์มาลองขับได้ไม่มีปัญหาไม่หวงที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับหรือใครอยากจะให้ไปส่งเนี่ยปกติผมจะบอกแบบเท่ๆไงเออไม่ต้องหรอกครับมาลองรถก่อน หมดหมดยุคนี้แล้ว เอาไปส่งได้เลย แล้วก็โอนเงินจองมาแสนหนึ่งหรือถ้าใครอยากโอนน้อยกว่านั้นก็บอกพี่พันธ์ตรงปะ นี่แหละคือของจริงจะไม่มีหมกเม็ดมาทำเป็นคนดีเพราะผมไม่ใช่คนดีอีกแล้วหลังจากนี้นะครับแล้วก็ ประมาณนี้แหละวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ